จำได้เนาะ
ได้ ได้ค่ะ
จำยังไงไหนลองเล่าให้ฟัง
<chuckles> ก็ มันเป็นความเป็นธรรมชาติเยอะ ก็เลยแบบชอบตรงนี้ค่ะ
เกินก่อน
แล้วก็ ทำให้เรารู้ว่าการที่อยู่คนเดียวเป็นยังไงมั่ง
เกินก่อน ได้ข้อเปรียบเทียบนะตอนกลับไปบ้านนะ
ค่ะ ใช่
เกินก่อน เอาลองเล่าให้ฟัง เอาตอนกลับไปบ้านก็ได้ มันหายไปเลยไหม
ใช่ ใช่
หายไปเลย
ใช่
เหรอ
มันรู้สึกมันกลับไปบ้านแล้วเราทำให้เราสงบแล้วเราโล่งขึ้นเยอะ ใจเรา
เกินก่อน หลงลืมไปมีสติขึ้นมาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันพอเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ได้เหมือนกัน เพราะส่วนมากโยมก็จะว่างใช่ไหม
ว่างค่ะ
เกินก่อน ทีนี้ตอนกลับมาเนี่ย พอเริ่ม มาแล้วก็ อยู่ไปคืนหนึ่ง มันได้ข้อเปรียบเทียบอะไร
มันได้ความสงบ แล้วก็
เชิญก่อน
เรามีสติขึ้น เยอะ รู้สึกสบายใจอะ
เชิญก่อน เรียกว่าพอกลับมานี่ก็ไม่ต้องทบทวนเลยว่างั้นเนาะ จำได้เนาะ
ใช่ จำได้
เชิญก่อน อาตมาจำไม่ได้แล้วคราวก่อนโน้นนะโยมมา โยมเคยฝึกอะไรมาบ้างหรือว่าไม่เคยฝึกมาเลยนะ
เคยฝึกค่ะ
ได้
แต่ว่า มันต่างกับที่นี่เยอะมาก ไม่เหมือน ที่ผ่านมา
เกินก่อน
ที่มาหลายๆที่ ที่นี่รู้สึกว่าเรา โล่งแล้วเราสบายใจ แล้วก็เราอยู่กับตัวเองอ่ะ มันทบทวนตัวเราได้ดีแล้วก็อยู่กับธรรมชาติมาก
เอินก่อน แต่ที่อยู่กับตัวเองเนี่ยมันจะเบามาก
ใช่ค่ะ
เอินก่อน
เราได้ทบทวนกับตัวเรามาก
พอมาเมื่อวานเนี่ยแล้วก็พักผ่อนไปสักครู่หนึ่งมันก็เข้าร่องเข้ารอยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ความที่รู้สึกว่าอยู่บ้านกับอยู่ที่นี่มันต่างกันมาก อยู่ที่บ้านรู้สึกมันวุ่นวายหลายอย่าง แล้วพออยู่ที่นี่รู้สึก มันเป็นตัวของเรา เยอะ
ที่บ้านงานก็ไม่มาก
ไม่มากค่ะเพราะเราอายุเยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไร
หรือว่า เราหาโน่นหานี่ทำ
ปกติเป็นคนที่ชอบทำโน่นทำนี่อยู่ไม่เฉย
เนาะ
พอเราเริ่มมีอายุแล้วเราก็ทำไม่ไหว ทีนี้พอเราทำไม่ไหวแล้วก็เราจะรำคาญตัวเอง ว่าทำไมเราทำไม่ไหวแต่เรามาคิดดูแล้วว่า เพราะสังขารเรา ที่เรา ทำไม่ได้
อายุมากขึ้นนะ
ใช่
เอินก่อน น่าจะให้โยมธัญรัตน์มานั่งฟังด้วยนะเนี่ย ตอนแรกอาตมาจะตามโยมมาทีหลัง ถ้ามาแล้วก็เลย โยมธัญรัตน์เนี่ยห้องสี่นะเรือนสี่ ใครจะเดินไปไวๆหน่อย ฮะ
ที่เปลี่ยนกับป้า
เอาเปลี่ยนกันเหรอ
เพราะว่าป้าเดินเข้าไปข้างในไม่ค่อย
อ๋อเจริญพร ได้ คือบางที่เนี่ย ก็จะมีลักษณะ ประคองตัวรู้ตัวสำรวมนั่นนะ มาครั้งที่แล้วนิยมมีลักษณะประคองอยู่ไหม
ก็มีอ่ะเพราะว่าติด ที่เก่า แต่พอรู้สึกว่าเราไปทบทวนดูแล้วว่า ตรงนี้ที่มันเหมาะกับเรามากกว่ามันสงบ
เจริญพร แค่อยู่คนเดียวว่างๆ
ใช่
แค่อยู่คนเดียวว่างๆ
แต่ที่ผ่านมาที่เคย ไปปฏิบัติที่อื่นก็มีอยู่คนเดียวนะคะ แต่มันก็ยังไม่สงบเท่าที่นี่ที่นี่สงบกว่าเยอะมาก
ถ้าโดยสภาพแวดล้อมอะไรมันก็คล้ายๆกันแหละใช่ไหม
คล้ายๆบางครั้งอากาศมันร้อนมาก แต่ก็เราก็ทำแบบเหมือนไม่ร้อนอ่ะ ไม่ต้องใช้พัดลมแล้วก็อยู่ได้
เกินไป โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะนายโยม
จะไม่เปิดพัดลมเลยอากาศร้อนๆจะอยู่กับตัวเองให้เยอะมากที่สุด
จะเป็นจอมยุทธไปแล้วนะเนี่ย
เพราะที่นี่มันธรรมชาติอะเราก็จะอยู่ให้ธรรมชาติที่สุด
เกินไป ร้อนก็อยู่กับความร้อนนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่า แค่อยู่ว่างๆคนเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรมาก มันก็สงบแล้ว
ใช่ค่ะ เราได้อยู่กับตัวเองเยอะ
สงสัยไหมล่ะโยม สายชน ที่พูดมา คุยกันว่าอยู่ว่างๆก็ได้แล้วเนี่ย ก็สงบแล้วเนี่ยจริงไหม
ก็เริ่มจะเบา จาก ที่มา ตอนแรกก็จะ งานอะไรเต็มหัวไปหมด
เดินก่อน
ก็เริ่มจะดีขึ้นค่ะเริ่มจะเบา
พักผ่อนคืนหนึ่งไปแล้วเนาะ
ก็ ปกติจะเป็นคนที่งานเยอะ 5 นาทีกำลังที่ผ่านมา
ไม่เป็นไร โยมอัมพานี่พอเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
เชิญพร
ก็โล่งดี
เชิญพร ไม่ได้กำหนดอะไรมาก หรือว่าต้องกำหนดไหมโยม
ไม่กำหนดนะก็ดูเนี่ยดูธรรมชาติไปเรื่อยๆ
เชิญพร มันจะเหมือนไม่ปฏิบัติไหมโยมว่า
ค่ะ ก็นั่งอยู่นั่งอยู่
อยู่กับธรรมชาติ
นั่ง
อ๋อเป็นธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติไป
ใช่ใช่ มันเป็นธรรมชาติ
ตี 4ก็ขึ้นมานั่งค่ะ
เชิญพร คือถ้างงเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจเหตุผลเนี่ยอาจจะงงเหมือนกันว่า เอ๊ะเราอยู่ว่างๆเลยเรายังไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยนะเนี่ย
คือเดี๋ยวมอง ลมหายใจอะไรฮะ
เชิญพร
เดินนั่ง
เชิญพร แค่อยู่คนเดียวก็เริ่มสงบ
สงบค่ะสงบ เยอะ
เริ่มสงบ
ค่ะ
เพราะได้อยู่คนเดียว
ค่ะ
แล้วงานก็ ไม่มี
ไม่
รำคาญความคิดไหม
ไม่ค่ะไม่ค่อยคิดอะไรแล้วค่ะตอนนี้
เชิญพร
คิดแต่เรื่องปฏิบัติอย่างเดียว อยู่บ้านก็ว่างๆว่างๆเลย
เชิญพร อยู่ที่นี่ว่าง
อยู่ที่นี่ก็ว่าง
มากกว่าที่ บ้านอีก
ว่างว่างก็ยิ่งสงบขึ้น
ไม่มีงานอะไรทำ ถ้าอยู่ที่บ้านยังจะเดินไปทำโน่นทำนี่เดี๋ยว
อยู่ที่บ้าน เป็นคนอยู่ไม่เฉยเหมือนกันเนี่ยเหมือนจริง
เออใช่ใช่
จะ โอ้ยทุกอย่าง
ใช่โยม
จะทำเอง
มัน เหมือนได้ทำโน่นทำนี่ไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเพลินๆ
ค่ะ ค่ะ ทำแล้วก็เพลินไปวันๆว่างก็นั่งปฏิบัติ
เชิญพร ทีนี้มาที่นี่แล้วเนี่ย ลักษณะคล้ายๆอยู่ที่บ้านก็ ปรับนิดนึงก็คือ อะไรไม่จำเป็นก็อยู่ว่างๆ
ค่ะ มันก็ดีกว่าอยู่ที่บ้านค่ะ
เชิญพร
อืม
มันก็ลด อะไรที่ เราอยากจะทำน่ะ
อ่าอ่า
ตรงนั้นน่ะลดลงเลย
ลดลง
ลดมากเลย
อืม
ที่อยากจะทำโน่นทำนี่น่ะ ส่วนมากมันก็ไม่จำเป็นก็ไปทำ
อย่างเรื่องอาหารเนี่ยก็ต้องทำเอง
ใช่ใช่ ก็ต้องทำเอง ไม่มีคนอื่นทำให้
ไม่มีนะ
หรือว่าคนอื่นทำให้เราก็ไม่ชอบอีก
ทำให้คนอื่นนะ
ไม่ถูกใจ
ไม่ใช่
ไม่ถูกใจ
<laughs> ถูกใจ
ทำให้คนอื่นด้วย
อ๋อ
ชอบทำอะทำให้ลูกหลานมาก็ทำให้หลาน
เดินผ่อน
เนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ ทีนี้พอ ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ตามอาหารตรงนั้นงดเลย
งดเลยเขาไปซื้อ
เดินผ่อน เราก็งดด้วย ก็เลย ว่าง
ว่าง
ใช่แค่นี้เองโยมคำว่าว่างนะ
อ่ะ
ว่างก็คือไม่ต้องไปทำอะไรให้ว่างหรอก เพียงแค่ลด งานที่ไม่จำเป็นลง
ค่ะ
ลดงานที่ไม่จำเป็นลง
ค่ะค่ะ
เหลือแต่ อากัปกิริยา ที่ จำเป็น อะไรนะอากัปกิริยาที่จำเป็นเนี่ย
ต้อง
ยืน
ยืน
เดิน
เดินนั่ง
นั่งนอน
นอน
กิน ดื่ม เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
ล้างหน้าแปรงฟัน
ค่ะ
ตามเท่าที่ จำเป็นนี่แหละ
จำเป็นกับตัวเอง
เชิญก่อน
นั่งแล้วก็ วางนั่ง เดิน
แล้วมันการปฏิบัติเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
เป็นการปฏิบัติขึ้นมาได้ยังไง
คือใจชอบชอบ
อ๋อเจริญพร
อ่า
มันเริ่มที่การปฏิบัติมันเริ่มที่อยู่ว่างๆ
อ่า
โยมพิมพ์ลองอธิบายเพิ่มเติมสิ
อธิบายพิมพ์
ลองอธิบายเพิ่มเติมสิว่า ทำไมอยู่ว่างๆจึงเป็นการปฏิบัติขึ้นมาได้
ก็ เราใช้ สติของเราเราชอบตรงนี้ด้วยค่ะ
เจริญพร
ตั้งแต่ อายุน้อยๆมาเลยอยู่กับวัดชอบวัด เข้าออกวัดแล้วก็เลยเหมือน มันอยู่ที่ใจเราช่วยด้วยที่เราชอบมาก คือเราจะว่างไม่ว่างเราก็ทำให้ว่างได้ เพราะเรา ชอบ
เชิญก่อน
ชอบมาทางนี้มาก พอตรงนี้เราเริ่มมีอายุเรามีเวลาว่างเยอะ เราก็จะหาโอกาสตรงนี้ให้มากที่สุด
เชิญพอ พออยู่ว่างๆแล้วก็จะได้อยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าไม่ว่าง มันก็ออกนอกเนื้อนอกตัว ไปอยู่กับงาน ไปอยู่กับการพูด ไปอยู่กับ นึกคิด จะทำงานอะไรสักอย่างมันก็นึกคิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้นี้อยู่ว่างๆเนี่ย